สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ ว่าจะรำนะครับ FC นะครับฝนก็ตกแล้วนะครับ FC นะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ
โอ้ดีดีไม่ต้องลดแน่นอน
นะครับ เราไม่ต้องรดน้ำแล้วเนาะ <laughs> เทวดารดให้แล้วนะครับลุงหว่างก็นั่ง อยู่รอรำนะครับ FC พอดีฝนตกนะครับฝนตก มีหมวดฟื้นมีทุกคนด้วยนะครับ
นานๆถึงได้
เนี่ย
นะครับลำตามสายฝนจะได้เย็นๆหน่อยจะไม่ได้ร้อนนะครับ
<laughs> โอ้ย หมวดฟื้นบอกว่าจะรำตามสายฝนนะครับ FC โอ้ถ้า FC มา
เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับลำตามสายฝน
เนาะ เรารำกลาง
ชุ่มเย็นดีนะครับ
<laughs> รำกลางแดดมาหลาย
ลำกลางแดดมาหลาย
<laughs> หลายรอบแล้วหลายรอบหลายวัน
วันแล้ว ไม่ได้นอนกลางฝนเลย
หลายเดือนแล้ว วันนี้จะมาลำ กลางสายฝนนะครับ FC โอ้ย FC รอดูนะครับรอดู
บัดนั้นก็ลำกลางแดดนะครับบัดนี้จะลำกลางฝน
ครับ <laughs> วันนี้จะรำกลางฝนนะครับ FC ครับโอ้รอดูนะครับ FC รอดู
นี่ก็เป็น
<laughs> ฝนตกนะครับเวลานี้ก็
ฝนตกจากธรรมชาตินะครับ
10:45 น.นะครับ
ไม่ใช่ฝนเทียมนะครับไม่ใช่ฝนเทียม
ฝนจากธรรมชาติได้เลยนะ
ฝนจากธรรมชาติตกลงมานะครับ
เดี๋ยวดูสายฝนกันครับ FC นี่นะครับฝนตกจริงๆนะครับ FC เห็นไหมเห็นไหม นี่หยาดลงมาตามสายคา
เราก็จะ
นะครับ นี่ ฝนตกจริงๆนะ
นี่นะครับ
สวยๆงามๆเลยต้นไม้ก็เขียวชอุ่มแล้วนะครับ FC นะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ท่ามกลางสายฝนนะครับ
ลำ <laughs>
หลบฝนอยู่ที่ศาลาธิดาเศรษฐี หลังทองคำนะครับ
หลังทองคำเนาะ โอ้ชื่อศาลาอันนี้ ธิดาเศรษฐี
ศาลาสีทองนะครับสีทองคำ
ครับเราก็มาอยู่ ตรงที่ศาลานี้นะครับสีที่สวนดอกไม้
วันนี้เราก็จะ รอลำท่ามกลางสายฝนนะครับ
<laughs>
ถึงฝนจะตกก็ต้องลำนะครับ เพราะว่าได้บนไว้แล้วนะครับ
ได้บนได้สมความปรารถนาแล้ว
เพราะว่าได้บนไว้แล้ว
ยังไงก็ต้องลำนะครับ FC ฝนตกฟ้าจะร้องก็ลำครับ FC รอดูก่อน
19นะครับ นางนายลำนะครับบวกกันแล้วเป็น19นะทั้งนายลำนางลำ
โอ้ <laughs> 19 คน19 นายนาง
นะครับตอนนี้ก็มองดูองค์ปู่และรู้สึกว่า
สวยสง่างามมากพูน
จะดีใจนะครับที่ฝนตกลงมานะครับเพราะว่า น้ำฝนจากธรรมชาตินะครับ ตกลงมาชโลม ผิวองค์ปู่นะครับ
ฝนตกแล้วดูสดใสมากเลยเพื่อในองค์ปู่นะครับเริ่มมากๆนะ ทองคำแล้ว FC ทองคำ
โอ้เลื่อมมาบๆเนี่ยแปลว่าอย่างภาษา
หือ
ใสมงมง
<chuckles> เออ
บ่แม่นเนาะเลื่อมมาบๆกับใสมงมงคือกันนี่บ่
เออ ไม่ก็ใสนะเริ่มมากๆมันก็มันใส <chuckles> มันใสๆมันเหลื่อม
นะครับเราต้องดีใจนะครับ เพราะนานแล้วนะครับฝนยังไม่ตก
เออ
แต่ก่อนนี้งานธาตุพนมจะตกในงานเลยนะครับ
แถมยังหนาวอีกด้วยนะถ้าฝนตก
ทั้งหนาวทั้งฝนตกตอนนี้ ฝนตกเวลา 10 นาฬิกา
45 นาที
45 นาที
พอดีเป๊ะ
แรม 14 ค่ำ
ฮะ
เดือน 3 ปีมะโรง
วันศีลใหญ่วะ
วันที่ 9 นะครับวันนี้มีนาคม 2567 นะครับ
โอ้วันนี้วันพระนะ FC
เลขที่ออกนะครับสินใหญ่
<chuckles> เออ
ย่าไม่ได้ที่อะไรนะ
เออนะเมื่อวานน่ะนะ เออ เมื่อวานนะ ไม่ พิมพ์ไว้จะโตะ
โอ้ นี่ฟังเสียงนะครับของแท้นะครับไม่ใช่เอาน้ำไปรดที่หลังคาศาลาธิดายูโรนะครับ
อืม
ตกมาจากฟ้า ไม่ได้สั่งนะครับตกตามธรรมชาติ
ตกมาจากฟากฟ้าพุ่นนะ
นะครับพอดีองค์ปู่กำลังร้อนอยู่ตอนนี้ชุ่มเย็นเลยนะครับ
<chuckles> ชุ่มเย็นชุ่มฉ่ำแล้ว
มองดูองค์ปู่สงสัยจะดีใจแน่นอนนะครับ ยิ้มนิดๆนะครับมองดูนะครับถ้าสังเกตนะครับ
<chuckles> โอ้ยยิ้มกว้างเลยแหละ <chuckles> โอ้ย ยิ้มกว้างเลยแหละ
เพราะว่า
<chuckles>
ทุกๆวันนะครับก็จะมีผลไม้มาถวายนะครับ มีนางลำนายลำมาลำ นะครับ
มาลำขอพรมาลำแก้บน
แก้บนนะครับแก้บนทั้งขอพร ตอนนี้ฝนก็เบาๆนะครับเบาๆตกเบาๆนะครับ
โอ้ย แบบนี้นะต้องนอนฟังสายเสียงฝน <chuckles>
ความเบาของฝนนี้เริ่มหนาวแล้วครับตอนนี้
เออ เออ เริ่มหนาวแล้วเริ่มง่วงแล้ว
เริ่มหนาว
เออ
ความเบาของฝนนี่อากาศเริ่มหนาวเย็นเข้าไปในกระดูกนะครับไม่ใช่เข้าไปในผิวหนังนะครับ
เออ <chuckles> เข้าไปหดกระดูก
ลึก จากผิวหนังไปในถึงกระดูกนะครับความหนาวเย็น
เออ เออ จากกระดูกถึงเออ
จากกระดูกถึง
เออหัวใจ
โอ้ถึงเนี่ยเนาะกระดูกเข้าไปข้างในเขาเรียกว่าอะไรฟองกระดูก
เออ <chuckles> เออ
เรียกไม่ถูกเขาเรียกฟองกระดูก
เออ โอ
ตอนนี้เจ้าภาพก็กำลังเดินทางมาเรื่อยๆนะครับ
้
แวะนู่นแวะนี่นะครับ
แวะชมบรรยากาศแล้ว
แวะชม นะครับทิวทัศน์เดือนสามฝนก็ตก พรำพรำ กบเขียดไม่มีร้อง เลยนะ
<laughs> เออมันตกค่อยถ้ามันตกแรงนะยามนี้แหละฝนกบร้องนะ โอ้มาแล้วนู่น สั่งมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วรถหกล้อขนเหล็กกับอย่างนอกกับปูน
ขนเหล็กขนปูนแวะบ่
บ่มีแวะ
โอ้ไม่แวะเนาะนึกว่า
ปูนไปปูนไปมองเอาขี่ไปนะ
เออ
จับบอก
เออเออ
นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง รอให้ฝนหยุดนะครับ
อย่างเข้าเดือนสาม
แต่ว่าไม่เปียกหรอกนะครับเพราะว่ามันตกแต่ว่ามันเย็น
เข้าเดือนสามฝนก็ตกแล้วนะครับ FC
เย็นก็เย็นนะครับอากาศเย็นก็เย็น
ฝนตกใส่มันเขา
เย็นก็เย็นหนาวก็หนาว พอดีตกให้มันเฉานะครับตอนนี้แดดออกมาก็
ฉวย
ได้ปลูกใหม่นะครับ
<laughs> คนที่เขาปลูกเขาก็รอฝน ฝนก็ตกให้แล้วนะครับ FC แต่ว่าตกยังไม่แรง นะครับเราก็มานั่ง
คนที่รอลำก็รอให้ฝนหยุดนะครับ
หลบฝน <laughs> เราก็มานั่งหลบฝนอยู่ตรงที่ศาลานี้นะครับ FC
คนที่ ทำการเกษตรก็อยากให้ฝนตกนะครับ
เรารอลำนะครับ
ไปรดอ้อยรดมัน
อยู่กับหมวดฟื้นนี่สิ
รดยางนะครับ ฟังไหมครับเพลงนะ ไม่ฟังก็ไม่เป็นไรก็ไม่ร้อง
ฟังอยู่ <laughs> ฟังเพลงอยู่
เคยได้ยินนะครับฝนเดือนหกนะ
เออก็
สอนคีรีบ่แมน
โหห
ลุงเพชรแหลมสิงห์
ลายคนอยู่เลยเนาะร้องเพลงอยู่
ลุงเพชรแหลมสิงห์ร้องนะ
ร้องต้นฉบับบ่
อยากเข้าเดือนหก
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตก
ลุงเพชรแหลมสิงห์
ปล่อยปล่อย กบเขียดอึ่งอ่างตัวน้อย
กบมันก็ร้องอบอบ
<laughs> เออ
ละงมไปทั่วท้องนา เอบเอฟเอฟเอฟ
นะครับ เออ
อบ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 แอบแอบแอบเขียดร้องนะครับ
เออโคตรร้อง <laughs> กบเขียดร้องแล้วครับสิ
กบนี่มันจะร้องอบอบอบนะครับเวลาฝนตก
เออ
แต่ว่าตกเดือนสามมีแต่หนาวไม่มีกบมีเขียดร้องเลยครับมีแต่คนบ่นว่าโอ้ยหนาวเย็นดีว่างั้น
ต่อไปจะต้องเลี้ยงกบไว้ฟังเสียง เพราะว่าทุกวันนี้ไม่มีกบเขียดร้องแล้ว
วันไหนเราอยากฟังเสียงกบร้องเราก็เอาน้ำไปฉีด
โอ้ ทุกวันนี้มันไม่มีเสียงกบแล้ว เพราะว่า
เราก็ทำเป็นฝักบัวแล้วก็ปล่อยลงไปนะครับ มันก็จะร้องแล้วที่มันว่าฝนตก
เออ สีดใส่สังกะสีบ่
เออ สีดใส่ตัวกบเลย
เรา
สีดมันทำเหมือนฝนตกมันจะตกลงแล้วมันก็
เออ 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 เออ
มันก็ออกมาร้องแหละตอนเย็น
โอ้ ว่า
ไป
ได้ยินแต่เขาว่าต้องสีดใส่สังกะสี เปล่า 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 <laughs> ตีสังกะสี
ตัวเลย นี่ก็คลิปรอรำนะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ